สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ เอาไว้ดูกันเป็นแนวทาง ในส่วนของรายละเอียดชาวราศีตุลกดดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะคะ มีรายละเอียดให้ครบถ้วนค่ะ มาดูที่การงานกันก่อน ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มีนาคมนี้การงานของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานนะคะ ต้องบอกว่าถือว่าดีมากด้วยนะ ชาวราศีตุลทุกสิ่งทุกอย่างดูราบรื่นค่ะในเดือนมีนาคม คุณเองคุณก็ทุ่มเทนะคะ มันก็มีช่วงทุ่มเทแล้วก็ช่วงเหนื่อยด้วยนะ ต้นเดือนปลายเดือนนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างดีนะ ทุ่มเทสุดๆเลย แต่ช่วงกลางเดือนนะคะ อาจจะแบบผ่านพ้นช่วงต้นเดือน พอสัปดาห์แรกผ่านไปละ สัปดาห์ที่2อาจจะเริ่มละรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกเอื่อยๆรู้สึกเหมือนกับเราสบายๆมั่งได้ไหมอ่ะพักหน่อยได้ไหมอ่ะเราไปกระตือรือร้นอีกทีช่วงปลายเดือน แต่โดยรวมแล้วนะคะมันมีความสำเร็จนะคะ ในส่วนการงานของคุณอาจจะต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องของเอกสารนะมีเรื่องของ การจะซื้อจะขายในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งโดยรวมแล้วทุกอย่างอาจจะผ่านไปได้ด้วยดี อาจจะมีอื่นๆบ้างนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จความพออกพอใจนะสิ่งที่หวังสิ้นเดือนนี้นะคะสิ้นเดือนมีนาคมนะทุกอย่างสมหวังแน่นอน คุณอาจจะเป็นมีช่วงที่เราต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวนะคะลุยเดี่ยวแล้วก็อาจจะมีช่วงที่ครอบครัวได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะได้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคไปหมดเลยนะคะมีช่วงเหนื่อยบ้างนะคะอาจจะมีท้อใจบ้างเล็กๆ <laughs> แต่ก็จะผ่านไปได้กำลังใจจากคนรอบข้างเพียบพร้อมนะตัวคุณเองอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราหาข้อมูลค่อนข้างเยอะด้วยนะข้อมูลนะคะหรือแม้กระทั่งการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในบางเรื่องราวนะคะอยากให้เน้นที่ในเรื่องของการความละเอียดรอบคอบนะคะเพราะมันอาจจะมีเรื่องของเอกสารสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในช่วงเดือนมีนาคม ละเอียดรอบคอบแล้วก็เอาจริงเอาจังนะทุกสิ่งทุกอย่าง คือทำดีจะได้ดีนะทุ่มเทมากผลลัพธ์งานก็ดีนะช่วงเหนื่อยๆงานก็จะเอื่อยๆนะคะ มันจะแปรตามกันค่ะแปรตามกันโดยรวมแล้วดีนะคะสำเร็จ มาดูการเงินกันบ้าง อุ้ยมีนาคม การเงินของชาวราศีตุลนะคะ เอาพูดถึงโชคลาภก่อนก็ได้โชคลาภไม่ต้องคาดหวังเลยนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะการเสี่ยงโชคไม่ต้องคาดหวังนะเพราะว่ามัน มันเงินมันจะคือถ้าคุณยิ่งเสี่ยงเยอะมันจะเสียเยอะนะหรือบางทีเสี่ยงไปเยอะๆแล้วสิ่งที่จะได้กลับมามันได้ไม่คุ้มที่เราจ่ายไปนะคะมันเหมือนกับว่าอุ้ยซื้อลอตเตอรี่เนี้ยซื้อตัวนู้นตัวนี้มันอาจจะถูกแต่ว่ามันจะไม่เท่าทุนน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆนะคะเอาเป็นแบบว่าถ้าสมมติว่ามันจะไม่ถูกมันจะไม่เฮงก็เราก็จะไม่เสียใจอ๋อแค่นี้เองนะประมาณนี้นะคะคือไม่เดือดร้อนไงเนาะแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าบางท่านบอกว่าแล้วมันจะมีเรื่องเสริมโชคเสริมลาภได้ไหมการเดินทางนะคะนะอาจจะ ซื้อสลากกินแบ่งนะซื้อลอตเตอรี่ช่วงที่เราเดินทางนะไปทำงานหรือไปท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไกลจากบ้านเราหน่อยนะอาจจะพอที่จะช่วยเสริมดวงเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภเราได้บ้างหรือบางทีนะคะถ้าสมมุติว่าช่วงมีนาคมนี้ได้ไปงานสีดำนะคะงานสีดำนะที่มีการสูญเสียชีวิตกันนะคะพอเราไปงานจะไปอายุนะอายุของผู้เสียชีวิตหรือวันที่หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องกับงานสีดำนั้นนะอาจจะนำมานะ <laughs> เป็นตัวเลขเด็ดๆได้นะคะอันนี้ก็แนะนำกันตามหน้าไพ่เนาะแต่โดยรวมแล้วก็เล็กๆน้อยๆนะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินโดยรวมมันก็ยังเป็นเงินที่มาจากการทำงานนะทำเยอะก็ได้เยอะนะคะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ ต้องได้วิ่งเต้นหน่อยในเรื่องเงินเงินทองทองเรียกได้ว่าอยู่เฉยๆไม่ได้อะต้องวิ่งเต้นต้องรุกต้องลุยประมาณนั้นนะแล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งที่มันจะเป็นปัญหารายจ่ายนะชาวราศีตุล รายจ่ายเยอะมาก ขยับไปทางไหนหันซ้ายจ่ายหันขวาจ่ายนะคะเดินหน้าถอยหลังอุ้ยเงินหล่นออกจากกระเป๋านะคือมันมีเรื่องต้องจ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดดังนั้นนะคะชาวราศีตุลตั้งแต่วันนี้ที่คุณดูคลิปไม่ว่าคุณจะดูคลิปตอนไหนอาจจะดูคลิปตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์เพราะแม่หมออัพคลิปให้เร็วหน่อยนะคะดูคลิปตั้งแต่ช่วงนี้คุณต้องวางแผนการเงินดีๆเตรียมเก็บเงินสำรองเอาไว้ เงินสำรองเนี่ยเอาไว้เผื่อว่าพอถึงเข้ามีนาคมปุ๊บเกิดมันมีรายจ่ายเยอะหน่อยเราก็จะ ไม่เครียดเราจะไม่กังวลหรืออย่างน้อยกังวลน้อยลงเพราะว่าเฮ้ยฉันมีเงินเก็บไว้อยู่ฉันมีเงินสำรองนะถ้าอันนี้ต้องจ่ายอ๋อฉันมีจ่ายอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ในขณะเดียวกันนะคะ การขยับขยายงานนะคะการทุ่มเททำงานมันก็จะทำให้ได้เงินมากขึ้นมันก็จะพอมาช่วยกันได้นะคะดังนั้นต้องมองว่างานดีแล้วก็สำเร็จนะคะส่วนเงินรายจ่ายจะเยอะไปหน่อยนึงนะคะ ต่อไปมาลุ้นความรักกันค่ะสำหรับชาวราศีตุล ความรักชาวราศีตุลเริ่มที่คนโสดกันก่อน คนโสดราศีตุลมีนาคมนี้อุ้ย มีโอกาสที่คนโสดราศีตุล คือต้องบอกว่าจะมีแฟนก็คราวนี้แหละ <laughs> มีคนคุยนะมีคนคุยแน่นอนอาจจะเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะหน้าสายฝอนี่ต้องยิ้มเลยทีเดียวหรือบางทีอาจจะเป็นคนไทยที่แบบว่าอยู่ต่างแดนหรือแต่ต้องบอกว่ามันจะเป็นทางไกลหน่อยนะคะมันเหมือนกับว่า มันจะอาจจะคุยหรือรู้จักกันทางโซเชียลก่อนนะคะอาจจะไม่ได้เจอตัวกันเลยทีเลยแบบว่าตรงๆนะคะอาจจะเป็นมาจากทางโซเชียลทางสื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะหวั่นไหวเรารู้สึกดีและมีโอกาสสานสัมพันธ์ด้วยท่านที่ผิดหวังมานานนะคะจนแบบว่า แบบฉันอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าดีซะทีเดียวมีนาคมนี้แหละนะคะคุณจะสลัดคนเก่าทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นคุณจะก้าวต่อไปได้คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะมีความสุขมากขึ้นฟินแล้วก็หวั่นไหวฟุ้งซ่านกับใครบางคนแล้วก็มีความหวังมากขึ้นมาอีกนะคะโดยรวมคนโสดราศีตุลต้องบอกว่า จังหวะที่จะมีแฟนก็มีนาคมนี้แหละนะส่วนใครที่บอกว่า ไม่มีใครมาคุยนานแล้วมองไม่เห็นทางเลยนะคะห้ามเก็บตัวนะคะ คนโสดที่อยากจะให้มีคนเข้ามาเนาะห้ามเก็บตัวออกงานนะสังสรรค์นะคะนัดเพื่อนเพื่อนนัดหรือแม้กระทั่งบางทีแค่นัดไปกินข้าวอะค่ะไม่ใช่ว่าต้องไปปาร์ตี้อะไรขนาดนั้นก็ได้เพราะช่วงนี้โควิดอยู่นะคะ หรือบางทีแม้กระทั่งในเว็บไซต์เว็บบอร์ดนะคะแทนที่เราจะเป็นคนอ่านแล้วก็กดไลค์อย่างเดียวอย่างเงี้ยต้องคอมเมนต์ต้องอัพ status ต้องเป็นคนหาคอนเทนต์อะไรไปลงนะคะเพื่อให้มีการพูดคุยให้คนนู้นคนนี้มารู้จักเรานะคะเว็บบอร์ดเว็บไซต์พวกนี้แสดงตัวนะมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจแล้วก็อาจจะพัฒนาเป็นแฟนได้ด้วยนะคะ เอาละดี ชื่นมื่นอ่ะชื่นมื่น มาดูคนมีแฟนกันค่ะ ขอพูดถึงชาวราศีตุลที่มีความสัมพันธ์ที่ดีราบรื่นนะคะความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วมีนาคมจะดีต่อเนื่องไปไหมนะคะมีอะไรต้องระมัดระวังบ้าง รักกันดีนะคะรักกันดีไม่มีแนวโน้มว่าจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวค่ะคุณยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้แล้วก็อาจจะก็เรียกว่าต้องเอาใจใส่กันให้มากหน่อยนะคะ อย่าให้ความสำคัญกับความสุขของเรามากกว่าความสุขของแฟนเราให้ความสำคัญความสุขกับแฟนมากหน่อยนะคะดูแลเอาใจใส่กันให้เยอะๆนะคะคือบางทีชาวราศีตุลผู้หญิงคุณจะต้องดูแลแฟนคุณให้มากเขาทำงานเยอะเขาเหนื่อยเขาต้องการการดูแลเอาใจใส่เขาต้องการคนเอาใจคุณต้องเป็นคนคนนั้นให้เขาให้ได้ถึงแม้ว่าตัวตนจริงๆของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่คุณไม่หวานคุณชอบอะไรที่มันสบายๆนะคุณเป็นคนตรงๆแต่คุณต้องปรับเปลี่ยนค่ะ นะจากตรงๆโหดๆหน่อยเนี่ยคุณต้องแบบว่าคุณต้องปรับแล้วนะเดือนมีนาคมหวานเอาอกเอาใจให้มากขึ้นนะคะเขาก็ไม่ไปไหนแล้วนะเลิกงานเหนื่อยๆก็ให้ได้แบบว่า รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจนะนัดกันหาข้าวกินแบบว่าหาของอร่อยอร่อยกินด้วยนะคะแฟนคุณเขาชอบแบบนี้เนาะหรืออะไรที่เขาชอบอ่ะต้องบอกว่าตามใจเขามากกว่าปกติเขาชอบกินอะไรชอบไปร้านไหนเราต้องตามใจเขานะคะอย่าขัดคอเดือนนี้ส่วนชาวราศีตุลที่เป็นผู้ชายนะคะก็ทำงานเยอะแต่อย่าหลงลืมแฟนนะคะแฟนคุณก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่นะคะการเอาอกเอาใจก็จะทำให้ทุกอย่างแบบราบรื่นมีความสุขค่ะ มันดีอ่ะเดือนนี้ส่วนชาวราศีตุลที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ มาดูกันว่าปัญหาจะดีขึ้นไหมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าในช่วงมีนาคม ยังคงมีอุปสรรคอยู่นะคะอุปสรรค หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะต้องรอช่วงสิ้นเดือนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะดีขึ้นต้นเดือนมันจะเหนื่อยๆ เหนื่อยๆคือเราก็เฉยถ้าคุณรอให้แฟนคุณทักมาปรับความเข้าใจเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกเขาจะเฉยนะส่วนครึ่งเดือนหลังคุณจะเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วคุณต้องรุกคุณต้องลุยคุณต้องเป็นฝ่ายพยายามที่จะหาวิธีที่จะคุยกับเขาแล้วนะคะเพราะว่าปลายเดือนมีโอกาสสูงมากที่จะได้ปรับความเข้าใจที่จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างจะดูโอเคขึ้นนะคะพยายามหาวิธีที่จะได้พูดได้คุยกันเร็วๆนะคะคือบางทีเราก็มีความลังเลใจอ่ะสองจิตสองใจคือบางท่านอาจจะมีปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กแตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้นการรับมือกับปัญหาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่รับมือในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่ว่าชาวราศีตุลต้องรู้จักอดทนต้องรู้จักรอคอยอย่าใจร้อนถ้าคุณใจร้อนแทนที่จะได้ปรับความเข้าใจคุณจะทะเลาะกันแทนนะคะดังนั้นต้องใจเย็นๆอาจจะไปส่องดูก่อนก็ได้นะส่องว่าเขาทำอะไรเขายังไงช่วงนี้เขางานเยอะไหมช่วงนี้เขางานเขาแบบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเขาก็สบายดีนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่หงุดหงิดงานไม่เยอะถ้าเราไปส่องดูแล้วเห็นว่าเขางานเยอะแทบไม่ได้อยู่กับที่ต้องเดินทางไปโน่นมานี่เราก็อย่าเพิ่งกวนใจเขานะคะ ก็ดูท่าทีเขาก่อน <laughs> หลีกเลี่ยงการทะเลาะแต่ว่ามันมีโอกาสสูงมากที่ช่วงปลายเดือนจะได้ปรับความเข้าใจนะขออย่างเดียวอย่าทะเลาะซ้ำ รู้จักอดทนรอคอยแล้วก็อย่าใช้อารมณ์แบบเหวี่ยงๆคือบางทีมันจะมีอารมณ์เหวี่ยงอยู่ นะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงพอช่วงอารมณ์ดีเราก็อยากพูดอยากคุยเนี่ยฉันไม่ทะเลาะหรอกฉันจะตามใจเขาแต่บางทีพออารมณ์แบบว่ามันปรับเปลี่ยนไปมาไงนะคะเราก็ไม่รู้แหละก็เกิดคุยกันไปคุยกันมาอ้าวทะเลาะกันซ้ำแทนที่จะดีกันเลิกกันนะคะ อย่าให้เป็นแบบนั้นเนาะ ให้กำลังใจชาวราศีตุลที่มีปัญหานะคะยังมีโอกาสอยู่นะมีความหวังอยู่ช่วงปลายเดือนนะคะ ขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีในทุกเรื่องนะคะชาวราศีตุลเมษายนนะคะค่อยกลับมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ